สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆอินดีมนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่กำลังสนใจศึกษาธุรกิจอินดีมนะครับ ผมยศจันทนาเสวีครับ ก็เป็นนักธุรกิจอินดีมมาได้ สิบ เดือนละนะครับ ก็เริ่มต้นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงนี้ฮะ ก็ได้มีการออกมาพบปะพี่ๆน้องๆของเรานะครับ ที่ต่างจังหวัดได้รับคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวข้องกับคำว่า จุดเด่นที่เวลาจะเอาออกไปไป พูดข้างนอกว่าอินดีมดีกว่าคนอื่นยังไง เออ อันนี้มันก็ตอบยากนะ แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันครับ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะอธิบายให้พี่ๆฟังว่าส่วนตัวของผมเองคำว่า ทำไมผมถึงทำอินดีม ข้อดีที่ผมมองเห็นมันคืออะไรนะครับ ในธุรกิจเครือข่ายครับต่างๆมากมายเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมีคำพูดที่ถูกกำหนดเอาไว้เป็นบล็อกเป็นบล็อกนะเว้ย เช่นต้องเอาบริษัทมาคำนวณ จะต้องเอาบริษัทต้องมั่นคง จะต้องมีผู้บริหารอย่างนั้น จะต้องมีแผนการตลาดอย่างนี้ สินค้าอย่างโน้นโน้นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะ แต่เอางี้ดีกว่า ผมสรุปมาเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ ง่ายๆที่จะส่งต่อให้กับพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ของพี่ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ สั้นๆนะครับ ผมสรุปมันออกมาเป็น ห้า ข้อกับ หนึ่ง คลุม <laughs> อะไรของมึงอีกยศ ก็ก็ตามนั้นจริงๆครับ ก็คือ ห้า ข้อกับ หนึ่ง คลุมนะครับ มันเป็นยังไงอ่ะลองไปฟังกันดูนะ ผมใช้หัวเรื่องว่า why Indeem ของผมละกันนะครับทำไมผมถึงให้เหตุผลนี้กับการทำตัดสินใจในการทำธุรกิจอินดีม ข้อที่หนึ่งครับ ผมเชื่อว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามแต่ในโลกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามี passion ที่อยากจะทำ เช่น เราจะทำเพื่ออะไรก็ตาม อยากจะปลดหนี้ อยากจะมีรายได้ อยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ หนึ่ง มันต้องเป็นธุรกิจที่เริ่มได้ คือถึงแม้ภาพธุรกิจนั้นมันจะสวยงามยิ่งใหญ่ เฮ้ย งานลงทุนมันดี เฮ้ย งานนั้นมันดี งานนี้มันดี แต่ถ้าตัวคุณเองเริ่มไม่ได้ อาจจะติดขัดที่เรื่องเงินทุน ก็มันเริ่มไม่ได้ เริ่มไม่ได้ติดขัดที่เงินทุนทุกอย่างมันก็สิ้นสุดอยู่แค่นั้นปะวะ เออ เพราะฉะนั้นครับสำหรับผมเนี่ย ผมเลือกอินดีมเพราะผมเริ่มได้ มันมี สาม แพ็กเกจครับ มีตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเกิดไม่มีตังค์จริงๆ ผมก็หาได้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อที่จะมาซื้อสินค้า ได้สินค้าไปใช้แล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจได้ หรือแพ็กเกจ สองพันห้าร้อย หรือมีกำลังหน่อยแพ็กเกจ สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ครับ มันไม่สามารถจะไปกำหนดได้ว่า เอ้ย มึงต้อง สองหมื่นหนึ่งพัน เอ้ย มึงต้อง สองพันห้าร้อย เฮ้ย มึงอย่าไป สองหมื่นหนึ่งพัน นะ มึงต้อง หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้น ไม่มี มันอยู่ที่ความพร้อมและความสะดวกของแต่ละคน อย่างของผมเนี่ย ผมเริ่มไซส์ L ผมเริ่ม สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็มีพี่ๆน้องๆในทีมอีกหลายพันหลายหมื่นคนครับ ที่เริ่มแค่ หนึ่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ไซส์ เอ็กซ์ เอส ก็มี เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือธุรกิจนั้นมันต้องเริ่มได้ และอินดีมมันเหมาะกับคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ที่เริ่มได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในในฐานะไหนก็ตาม สองครับ หลังจากเริ่มได้มันต้องทำได้ ธุรกิจที่เราเริ่มต้นได้ ถ้ามันยากเกินความสามารถ เช่น มันจะต้องไปนั่งเรียนรู้ว่าจะต้องใช้เครื่องมือนี้ คุณจะต้องไปนั่งไล่ดูกราฟให้เป็น คุณจะต้องนั่งเฝ้าจอเพื่อดูหุ้น คุณจะต้องเข้าศึกษาอบรมตลอดเวลาตลอดชีวิตเลย คุณถึงจะทำมันได้ ผมมองว่า มันทำได้แหละ แต่ว่าคนส่วนใหญ่มันทำไม่ได้ไง เออ พอคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ปั๊บ ธุรกิจมันก็เติบโตยาก เพราะฉะนั้นที่อินดีมเขาให้เราทำเนี่ย มันจะมีสูตรสำเร็จในการทำงาน มันจะมีวิธีการประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ กลุ่ม ไลน์ มีกลุ่ม Facebook มีการพบเจอกันแบบธรรมชาติ จะจะสังเกตได้ว่าผมผมจะไม่มีเฟกเลย ผมจะพูดแบบ แม่งธรรมชาติสุดละ แล้วก็ออกแนวหยาบคายนิดนึงด้วยซ้ำนะฮะ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วย คือ ทำตามสูตรที่เขาให้ไว้ แล้วก็เริ่มต้นทำงานได้เลยด้วยการประชาสัมพันธ์เรื่องราวแบบนี้ออกไปให้คนเพียงแค่สองคน จุดเริ่มต้นความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นแล้ว โอเค ผมเริ่มได้ ผมเชื่อว่าพี่ๆเริ่มได้ ผมทำได้ ผมก็เชื่อว่าพี่ๆทำได้ ประชาสัมพันธ์บอกต่อออกไปสองคน จากเครื่องมือที่เราช่วยโยนให้ เครื่องมือที่เราจับมือพี่ทำนะฮะ ข้อที่สามครับ เริ่มได้ ทำได้ มันต้อง ได้เยอะได้เร็วครับ อยู่ที่ข้อนี้ ถ้าคุณเริ่มได้ในราคาที่คุณพึงพอใจ คุณทำมันได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าผลลัพธ์ของมันเสือกได้น้อย ได้ช้า โอ้ย เริ่มได้ ทำได้ ได้ยี่สิบบาท ได้ปีหน้า เอ่อ ใน passion ที่เราต้องการจะออกมาทำธุรกิจเสริมนะ ผมว่าแม่งก็ไม่ตอบโจทย์ว่ะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเริ่มได้ทำได้ผลลัพธ์หรือแผนการตลาดหรือระบบการจ่ายปันผลเนี่ยมันต้องได้เยอะพอและได้เร็วพอ ในอินดีมครับมีโบนัสอยู่ข้อหนึ่งที่เรียกว่า bonus cycle ซึ่ง bonus cycle เนี่ยคำนวณทุกวัน maximum ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอส ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ อะนะ maximum ก็คือวันละแปดร้อย เดือนละ สองหมื่นสี่พัน เว้ย เอ้ยแม่งแม่งโอเคอะสำหรับผมผมว่ามันโอเค ขอโทษครับแม่งเยอะไปหน่อย เออเออสำหรับผมมันโอเคนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นไซส์ S ที่เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ซื้อสินค้า สองพันห้าร้อย ได้วันละ ห้าพันสองร้อย แต่ถ้าเกิดว่าหลุดโผไปเลยเริ่มแบบผมเลย สองหมื่นหนึ่งพัน ผมเริ่มไซส์ L อันเนี้ยมันได้สูงสุด maximum ที่ สี่หมื่น ต่อวัน แต่เรียนเลยนะครับว่าผมยังไปไม่ถึง สี่หมื่น ต่อวันนะครับ ตอนนี้รายได้เฉลี่ยของผมเนี่ยที่ชำระภาษีถูกต้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณวันละหมื่นถึง สองหมื่น บาทต่อวัน ก็ทำมาสิบเดือนละ นะฮะ แล้วผมก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ทำได้ ก็เลือกเอาครับว่าตัวเองตัวเองอยากจะได้อยู่ที่ แปดร้อย ห้าพันสองร้อย หรือ สี่หมื่น นะฮะ มันก็เป็นเส้นทางที่เราเลือกเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเริ่มได้ตามความสะดวกของเรา เมื่อเราทำได้เพราะมันง่าย เมื่อมันได้เยอะและเร็วพอ มันปลดหนี้ได้จริงๆเว้ย พอมันได้เยอะและเร็วพอเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมันไม่ต้องมันไม่ต้องใช้เวลามากมายนักบางกิจกรรมอาจจะต้องใช้เวลาสามปีห้าปีแต่ในอินดีมเนี่ยเพียงแค่เดือนแรกสองเดือนแรกคุณก็เริ่มรู้ละว่าเงินมันเข้ามายังไงนะครับได้เยอะได้เร็วนะข้อที่สามและข้อที่สี่ครับมันจะต้อง ได้นานฮะ เริ่มได้ทำได้ได้เยอะได้เร็วแล้วก็ได้นานครับ โอเคไหมคือถ้าเกิดคุณปลดหนี้ได้เรียบร้อยเพราะได้เยอะกับได้เร็วแล้วเนี่ย มันจะต้องยั่งยืนด้วยเว้ยถ้าเกิดว่าคุณได้เยอะได้เร็วแต่สามเดือนไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวคุณก็กลับไปเป็นหนี้เหมือนเดิม แล้วคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้มันมันก็จะไม่เกิดขึ้นจริงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำได้ได้เยอะได้เร็วมันต้องได้นานและยั่งยืน คำว่าได้นานและยั่งยืนของที่นี่เด็ดมากครับเพราะมันจะมีโบนัสอยู่ข้อหนึ่งที่เรียกว่าโบนัสการซื้อซ้ำโบนัสการซื้อซ้ำเนี่ยมันจะคำนวณเดือนละหนึ่งครั้งครับโดยที่คำนวณจากงานที่ไม่ใช่ฝีมือเราอ่าเป็นการซื้อมันจะคำนวณคล้ายๆสหกรณ์อ่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องแนะนำคนเท่านั้นเท่านี้แล้วถึงจะได้มันจะเป็นแมทชิ่งจะต้องได้อันนั้นก่อนถึงจะได้อันนี้โอ้ยไม่มีเลยฮะที่นี่จะเป็นเรื่องของการซื้อซ้ำถ้าเกิดเราบริโภคสินค้าคนในองค์กรของเราไม่ว่าฝีมือใครก็ตามบริโภคสินค้าเราได้เงินร่วมด้วยเลยบริษัทจะแบ่งผลกำไรมาให้กับเราและได้เยอะมากด้วยนะผมอยากจะให้ลองไปหาคลิปคลิปอธิบายระบบแผนการตลาดระบบโบนัสการจ่ายลองดูนะแม่งได้เยอะฮะ ได้ได้เยอะแบบ เดือนหนึ่งหลักแสนหลักล้านนี่แตะกันสบายๆเลยนะครับของผมก็ได้เดือนหนึ่งก็เกือบเกือบเกือบแสนเหมือนกันในช่วงนี้นะครับที่มีการซื้อซ้ำมาสิบเดือนเนี่ยนะ ก็เหมือนกับเป็นเงินเดือนฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลับไปเป็นหนี้อีกเราไม่ต้องวิ่งทำงานตลอดเวลานึกออกไหม มันมันไม่ต้องเป็นหมาล่าเนื้อวิ่งแบบวิ่งหาค่าแนะนำวิ่งหาค่าแนะนำไม่มีฮะที่นี่ก็ง่ายๆแบบนี้แหละโอเคทวนอีกทีนะเริ่มได้ มันไม่ยากเพราะมันถูกเว้ยทำได้ มันง่ายเพราะระบบครับเรามีระบบส่งต่อที่ดีนะฮะแล้วก็พิสูจน์มาแล้ว สี่หมื่น กว่าคน ได้เยอะได้เร็วตอนนี้เรามีมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินแสนเงินหมื่นเงินพันเต็มบริษัทไปหมดทั้งๆที่เพิ่งเปิดมาแค่สิบเดือนแสดงว่ามันได้เยอะได้เร็วจริงแล้วมันก็มีเงินเดือนครับที่ทำให้เราได้แบบยั่งยืนยาวนานจากการซื้อสินค้าบริโภคนึกออกไหม และทั้งสี่ข้อนี้อยู่ภายใต้นิ้วโป้งครับคือ อยู่ภายใต้กฎหมายกำหนด โอเคคุณมีสี่ข้อนี้จริงครับเริ่มได้เริ่มได้ทำได้ทำได้ได้เยอะครับได้เร็วครับได้ยั่งยืนได้ยาวนานครับแต่ผิดกฎหมายครับอย่าไปทำเชียวนะฮะ ธุรกิจใดก็ตามแต่ไม่ว่ามึงจะถูกกฎหมายมาจากประเทศไหนก็ตามถ้ามาในเมืองไทยแล้วแม่งไม่ถูกกฎหมายไทยเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็มีเรื่องเชื่อดิ คือกฎหมายไทยมันก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะคุณเถียงไม่ได้หรอกเออไม่ว่ามันจะมันจะล่าช้ามันจะเต่าคลานแค่ไหนแต่มันก็คือกฎหมายอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลือกกิจการเพื่อจะทำให้ครอบครัวคุณยั่งยืนนะฮะประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนยาวนานแน่นอนฮะมันต้องเลือกให้อยู่ภายใต้กฎหมายกำหนดและทั้งสี่ข้อนี้ของอินดีมมีการขออนุญาตจากสคบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสี่ข้อนี้มีเจ้าหน้าที่ของ สคบเป็นผู้ตรวจสอบว่าจ่ายได้จริงทำได้จริงมีความเป็นไปได้ แล้วก็ตอนนี้อยู่ภายใต้กฎหมายตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาที่บริษัทจดทะเบียน ใครมีข้อสงสัยหรืออยากเห็นเอกสารของสคบไม่ต้องหรอกโทรเข้าสคบเลยครับแล้วสอบถามเลยว่าเออผมจำเบอร์ไม่ได้ไปหาเบอร์เอาในเน็ตอะโทรเข้าสคบแล้วไปถามเลย ธุรกิจที่ชื่ออินดีมเนี่ยได้รับการอนุญาตจริงหรือเปล่าคุณฟังจากหูคุณเองเลยสบายใจไม่ต้องไปเชื่อใครโอเคป่ะ ถ้าทั้งหมดนี้คือห้าข้อที่ผมบอกเอาไว้ ถูกกฎหมายด้วยเอ้ยคุณยศ ทั้งห้าข้อนี้มีหลายบริษัทเลยอะทำได้บริษัทนู้นนั่นนี่ก็เนี่ยมันก็ทำได้นะเริ่มได้ไม่แพงด้วยเอ้ยมันก็โอเคนะทำได้มีระบบเหมือนกันอุ้ยเขาก็จ่ายให้เยอะนะเขาจ่ายให้ยาวนานและถูกกฎหมายด้วยนะแล้วมันเป็นข้อดียังไงมันจะไปสู้เขาได้เหรอถ้าเกิดมีแค่ห้าข้อนี้ ในห้าข้อนี้มีอีกหนึ่งคลุมครับ เมื่อกี้ผมผมเกริ่นไปแล้วว่าห้าข้อหนึ่งคลุมนะครับในหนึ่งคลุมตรงนี้แม่งเจ๋งมากครับในอินดีม ไม่มีใครก๊อปปี้อินดีมได้เขาอาจจะก๊อปปี้ห้าอย่างนี้ได้ครับอาจจะเลียนแบบห้าอย่างนี้ได้แต่อย่างเดียวที่เขาก๊อปปี้ไม่ได้คือทีมผู้บริหารครับ ทีมผู้บริหารผมไม่พูดถึงใครอื่นแล้วกันเพราะว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยฮะแต่ละคนผมพูดถึงคนเดียวก็พอประธานบริษัทครับพี่ก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน เจ้าของบริษัท Mushroom Television แล้วก็เป็นผู้ผลิตรายการเพียบเลยครับในเมืองไทย ออกทีวีทุกวันเสาร์ฮะมีรายการที่จะต้องเอาหน้าตัวเองของประธานบริษัทเราเนี่ยออกทีวีตลอดเวลา มันเจ๋งตรงไหนครับถ้าท่านถ้ามีพี่ก้องเป็นประธานบริษัท เจ๋งตรงที่ ท่านมีสื่อ ท่านอยู่ในสื่อ บริษัทอินดีมสามารถที่จะ อยู่ในสื่อได้แบบมี connection คำว่า connection นี่ก็สำคัญมากๆในเมื่อท่านเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านคิดว่า connection ของท่านเป็นใครล่ะฮะ เออในเมื่อตอนนี้ท่านทำธุรกิจ โดยที่อยู่ในพื้นฐานของการสร้าง เอส เอ็ม อี ให้แข็งแรง แน่นอนว่าธุรกิจที่ท่านเปิดขึ้นมาอย่างอินดีมของเราตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้แนวความคิดกับแนวนโยบายที่ทำให้ระดับรากหญ้าทุกคนรากหญ้าระดับกลางระดับสูงเนี่ยได้รับผลประโยชน์ร่วมกันหมด แล้วไม่มีใครก๊อปปี้พี่ก้องได้ฮะ จริงๆวันนี้เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า หากประธานบริษัทที่มีทั้งห้าข้อที่ผมบอก เป็นใครก็ไม่รู้ที่โนเนมมา อาจจะเป็นผู้นำคนหนึ่งที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายแล้วประสบความสำเร็จ แล้วแล้วเอาจริงๆครับมันมันมีความมั่นใจตรงไหนที่เฮ้ยถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งมึงปิดไปแล้วกูจะทำยังไงมึงก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกูเลย แต่ถ้าเป็นพี่ก้อง ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ไว้ครั้งหนึ่งแล้วผมฮามากผมชอบพูดมันมันออกแนวติดตลกมากกว่า ถ้าเกิดตัวผมเองยศเนี่ยนะไปสูบบุหรี่หน้าป้ายเว้ยหน้าป้ายห้ามสูบบุหรี่ มันก็ไม่เป็นข่าวป่ะวะ เออผมเป็นคนธรรมดาไง ก็ก็คนคนหนึ่งที่ไปยืนสูบบุหรี่หน้าป้ายห้ามสูบบุหรี่ก็อาจจะโดนตำรวจปรับไป แต่ถ้าพี่ก้องล่ะครับ ไปยืนสูบบุหรี่หน้าป้ายสูบบุหรี่เกิดอะไรขึ้นครับหน้าหน้าป้ายห้ามสูบบุหรี่ เป็นข่าวออกทุกช่องเลยนะฮะ ผมกำลังผมกำลังหมายหมายความถึงอะไร ผมกำลังหมายความถึงว่าพี่ก้องเองเนี่ยความผิดที่เล็กที่สุดแกก็มีให้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ แกปล่อยให้ความผิดที่เล็กที่สุดเกิดขึ้นกับกับแกไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงว่าเปิดบริษัทเครือข่ายมาแล้วจะทำผิดกฎหมายนะเว้ย หรือว่าเปิดมาแล้วจะปิดตัวในเร็ววัน เปิดมาแล้วจะไม่มีผลกำไรไม่ไม่มีนะเว้ย คือแค่แค่พี่ก้องไปยืนสูบบุหรี่หน้าป้ายห้ามสูบบุหรี่แค่นี้ก็ออกข่าวทุกช่องแล้วฮะเชื่อผมดิ ถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือความมั่นคงและความมั่นใจของผมครับ ว่าประธานบริษัทเราจำเป็นที่จะต้องเอากิจการหลักของท่าน ทั้งกำลังจะเข้าสู่ตลาด ทั้งกำลังจะอะไรก็ตามแต่ที่ท่านถืออยู่ในมือเนี่ย มาเดิมพันกับธุรกิจอินดีม เพราะท่านคือผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดรายใหญ่ที่สุด แล้วก็ตั้งตัวเป็นประธานหลาย ๆ นโยบายของพวกเรา มาจากพี่ก้อง หลาย ๆ connection ที่ทำให้เราทำงานง่าย หลาย ๆ โปรโมชั่นมาจากพี่ก้อง แล้วก็เวลาเราไปเที่ยว เวลาเราไปต่างประเทศเราเข้าบริษัท เราก็จะเจอพี่ก้องอยู่ในนั้น แค่นี้สำหรับผมเนี่ยมันเป็นหนึ่งคลุม ที่ทำให้ตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวนะฮะ แล้วก็พี่ๆอีกกว่า สามหมื่น สี่หมื่น คนเนี่ยมั่นใจว่าธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีม มันเป็นธุรกิจเครือข่ายครับ ที่อยู่ภายใต้กฎหมาย และเราสามารถจะเริ่มต้นได้ เราสามารถจะทำมันได้ เราสามารถจะได้เยอะและได้เร็วพอในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำให้ครอบครัวกับวงตระกูลของเรามั่นคงแข็งแรง เพราะมันได้ยั่งยืน ผมไม่ได้มาพูดแผนการตลาด แต่ผมมาบอกว่าทำไมผมถึงทำอินดีม เพราะ ห้า ข้อ หนึ่ง คลุมครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนกดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะนะฮะช่องเฟซอ่าช่อง YouTube ทีมยศนะครับ ก็มันจะมีคลิปแบบนี้ออกมาให้กับพี่ๆน้องๆเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่กำลังละล้าละลังนะฮะว่าจะทำดีหรือไม่ทำดี ผมขออนุญาตเอาผลลัพธ์นะ มา มานำเสนอแล้วกัน แล้วก็ชวนตรงๆเลย ผมทำด้วยความมุ่งมั่นครับ ผมไม่มีงานประจำ ตัวผมเองกับครอบครัวทำธุรกิจอินดีมด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่นะฮะลุยกันมาติดต่อกัน เก้า เดือน วิธีการลุยของผมก็คือโพสต์ Facebook ไลฟ์ Facebook แล้วก็ออกไปหาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ต่างจังหวัดตามที่ใครต้องการอยากเจอนะ ผมมีผลลัพธ์เกิดขึ้นกับครอบครัวผมแล้ว หก ล้านกว่าบาท ผมเริ่มต้นด้วยการที่มีหนี้สิน สอง ล้าน แล้วผมเคลียร์มันได้ภายในระยะเวลา สาม เดือน หลังจากนั้น ผมก็เก็บเกี่ยว วันนี้ผมกลายเป็นคนไม่มีหนี้สินครับ แล้วแล้วมันบอกไม่ถูกเว้ยว่าชีวิตแม่ง happy ขนาดไหน อยากจะให้พี่ๆทุกคน ที่อาจจะมีปัญหาหนี้สินอยู่ แล้วกำลังเจอภาวะความเครียด กล้าที่จะก้าวข้ามความกลัว กล้าที่จะก้าวข้ามความกังวล มาทำงานที่คุณอาจจะไม่มั่นใจ ทำงานที่คุณอาจจะไม่พร้อม แต่ เอานะ เดี๋ยวช่วย พวกเราพร้อมจะช่วยครับ เพราะผลประโยชน์ของพวกเรามันเป็นคล้ายๆสหกรณ์ มันผูกกันอยู่ พี่ได้เงิน ผมทำให้พี่ได้เงิน ผมก็จะได้เงิน พี่ๆน้องๆอินดีมช่วยให้พี่ได้เงิน เขาก็จะได้เงินร่วมด้วย และเป็นเงินในฐานะนักธุรกิจผู้บริโภคนะครับ ไม่ใช่ผู้สต็อกสินค้า ไม่ใช่ผู้ขาย ท้ายรถผมไม่มีของสักชิ้นครับ มีแต่ของที่อยู่ในห้องน้ำที่เราใช้จริงๆนะ ก็ลองศึกษาข้อมูลนะครับ จากคลิปอื่นๆฮะ นะฮะ ศึกษาข้อมูลจากคลิปอื่นๆดู แล้วก็หวังว่านะครับ ทุกคนจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ก้าวไปสู่ชีวิตที่หมดหนี้สินร่วมกันพร้อมกับพวกเราชาวอินดีมนะครับ ผมยศจันทนเสวีครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ